สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DWTIME ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปเอาปลาในกระชังปลานะครับ ไปจับมันมาสัก 4-5-6 ตัวครับ เพื่อจะเอาไปทำเป็นกับข้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ก็คือสวิงนะครับสำหรับตักปลาครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับปลาเลี้ยงเอาไว้ในกระชังนะครับปลาลิ้นหา นี่นะครับปลาลิ้นหานะครับ ประมาณสัก8ตัวครับ 1ตัวครับ นี่ครับ2ตัวครับ 3 4นี่ครับ 5 6 7 8 9นี่ครับ9ตัวนะครับ